มันจะมี key item อยู่ชิ้นหนึ่งกับ มีบอสให้เราปราบหมู่บ้านนี้จบสิ้นแล้ว อาผู้เฒ่าอาบัติเพียงท่านเดียว ยังดีได้โปรดซ่อนตัว มันยังเหลือรอดอยู่คนหนึ่งนะคะทุกคนก็คือผู้เฒ่า อาสบัต อะไรเนี่ยแหละ ไป ซัดก่อนซัดไป ซัดไป โอเค นี่เราขึ้นมาตรงนี้เขาบอกว่ามันจะได้ key item นะคะทุกคนก็คือน้องไห่อันนี้เลย น่าจะใช่อ่ะ น้องไห่อันนี้แหละ อ่ะ โอ้ ไม่
Please, no. Dear me.
พอแล้วพอที เป็น คนจริงๆด้วยอ่ะ
I haven't a clue.
ข้าไม่รู้
No secrets lie with me, not a one.
อะไรข้าไม่ได้ปิดบังอะไรเลยนะ
Oh, please leave me be.
ดังนั้นขอร้องล่ะช่วยหยุดที พูดคุย
Wait then.
เจ้า ไม่ใช่พวกเดียวกับพวกมันหรอ
You're not one of them. Well,
งั้นเหรอ
what a relief.
คอยยังชั่ว จะตายไหมเนี่ยลุง
Oh, I
ฉันชื่ออัสบันอย่างที่เห็น
am Albus, an Albinauric.
ข้าเป็นมนุษย์เงิน
As you can see, we're finished.
แต่ตัว ข้า
The whole village is finished.
และหมู่บ้านนี้จบสิ้นแล้วอ๋อ
The curse-mongers have destroyed everything. No one that remains has their wits about them.
ไม่เหลือ คนสมประกอบสักคนข้า
I beg you,
ขอร้องเจ้าช่วยเอาเหรียญศิลา
would you look after this medallion?
นี้ไปได้ไหม
You must keep it out of the curse-mongers' hands.
ข้าไม่อยาก ให้ไอ้พวกต้องสาปเราได้เหรียญศิลา ลับพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ด้านขวา มานะ คะทุกคน
And if you should meet the young Albinauric Latenna,
และหากท่านพบผู้หญิงสาว มนุษย์เงิน
then please give it to her.
ก็มอบสิ่งนี้ให้นางเสีย โอเค
I chosen the medallion, it's only a quaint, but for dear.
มันเป็นสมบัติ โอเค ไป ซัมมอนมา โอเค เราเติมเวทอาโซนเรียบร้อยนั่นไง บอสที่เราว่า โอเค ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วจอมทุบผู้ต้องสาป เราใช้เวทอาซูลได้โอเคเติมจอกพลังเวท ใช้อาซูลเลย ไป จบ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  โอเค เครื่องรางก้อนพิมพ์หลอมโอเค ถ้าเราสู้บอสตรงนี้เสร็จเรียบร้อยว้ายไป เราสู้บอสตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราวาร์ปกลับมาที่โต๊ะกลมเราแล้วนะจ๊ะเอ๊ะ นั่นไงนั่นไงโดนเขาแล้ว โอ้ ย แป๊บนึง ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ใครวะเนี่ย เอ็นชาราชาผู้ไร้วิญญาณ ไป โอ เค เรียบร้อย กระดูกมือเกาะเกี่ยวโอเค ดูไอ้จุดที่เอ็นชาอยู่ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เราสู้กับเอ็นชา ไปเรียบร้อยแล้วนะนี่ไง ตรงจุดเนี้ยเอ็นชาเคยอยู่นะคะทุกคนเก็บไอเทมหมวกเกาะราชาไร้วิญญาณ เสื้อเกาะ เกาะมือเกาะขาโอเคเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน